สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้มีเมนูหมูกรอบสูตรพิเศษ ทำง่ายๆ กรอบอร่อยเพลินทุกๆคำเลยจ้า วันนี้แม่ผึ้งเลือกใช้เป็นหมู3ชั้น 500 กรัม หมู3ชั้นนะคะ เวลานำมาทอดก็จะมีความนุ่ม กรอบแล้วก็อร่อยเพลินมากๆเลยจ้ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นสวยๆ พอดีคำแบบนี้เวลานำไปทอดก็จะดูน่าทาน วันนี้หมู3ชั้นสวยเป็นพิเศษเลยค่ะ ทั้งสดนะคะ แล้วก็สีสวยเนื้อก็นุ่มมากๆด้วย นี่จ้าหมูนะคะ ชิ้นสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเรานำไปปรุงรสกันเลย แม่ผึ้งจะปรุงแบบง่ายๆ ด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความหอม แล้วก็จะใส่น้ำตาลเพียงเล็กน้อยค่ะ 1 ช้อนชาให้มีรสชาติที่กลมกล่อมกำลังดี ใส่พริกไทยป่นเล็กน้อยนะคะ ตามความชอบเลย เพิ่มความหอมอร่อยให้กับเมนูนี้ แม่ผึ้งใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ 3-4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นำหมูที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปคลุกเคล้ากับแป้งทอดได้เลยจ้ะ สูตรนี้แม่ผึ้งคลุกแป้งแบบแห้งๆนะคะ จะเป็นเทคนิคที่ทำให้หมูมีความกรอบอร่อยในทุกๆคำเลยจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อย พอน้ำมันร้อนนะคะ ก็ปรับลดไฟลง ใส่หมูลงไปทอดได้เลยจ้า หมูทอดสูตรนี้นะคะ เมื่อทอดออกมาแล้วจะมีสีที่สวยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม รสชาติอร่อยกลมกล่อม แล้วก็มีความกรอบมากๆนะคะ ไม่อมน้ำมันด้วย นี่จ้าโชว์ผลงานหมูทอดนะคะ สีเริ่มเหลืองสวยแล้ว ทอดต่ออีกเล็กน้อยนะคะ เราก็จะได้หมูกรอบสูตรพิเศษ อร่อยกรอบกรอบกันแล้ว หมูทอดหอมน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน สูตรนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ แม่ผึ้งใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะคะ เราก็จะได้หมูกรอบที่อร่อยแล้วก็น่าทานแบบนี้เลย พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะจะทำเป็นอาหารทานเล่น เป็นกับข้าว กับแกล้มนะคะ หรือว่าเป็นออเดิร์ฟทานเพลินๆก็ได้เลยจ้ะ มาลองชิมความกรอบอร่อยกันเลยค่ะ บอกเลยว่ากรอบอร่อยดีงามมากๆเลยค่ะสูตรนี้ ทุกท่านลองทำกันดูนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้งด้วยนะจ๊ะ